สวัสดีครับ ผมช่างนัทแปดริ้วนะครับ วันนี้มีผลงาน มาส่งนะครับ ทั้งหมด 7 ลำนะครับ เสร็จ จริงๆทั้งหมด 15 ลำนะครับ แต่ลูกค้าเดินทางมารับเองไปแล้ว ประมาณ 7-8 ลำนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวเตรียมแพ็คจะส่งครับ ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ชมอีกรอบนึงนะครับ สองตัวแรกเป็นงานกำคอนะครับ ไม้พยุงดำ ตัวนี้ครับ ฝังรางทองเหลือง ปีกแกะลายครับตัวแรก ตัวต่อไปก็เป็นกำคอล่องนิ้วครับ รางทองเหลืองเหมือนกัน สวยครับไม้พยุงดำ ตัวต่อไปก็เป็นมือสอดนะครับ งานสะพาน ตัวนี้ก็ฝังทองเหลืองเหมือนกันครับ ส่วน ตัวต่อไปนะครับเป็นกำคอ ตัวใหม่นะครับ ไม้ประดู่ กำคอตัวใหม่ จริงๆทำไปแล้วหลายกระบอกครับ แต่เพิ่ง เอามาให้ลงชม เป็นตัวแรกนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็เป็น งานกำคอครับคลาสสิก ไม้ประดู่เหมือนกันครับ ก็อีก2ตัวสุดท้ายก็เป็น ไม้ประดู่เหมือนกันครับงานปืนยกยิง ไม้ประดู่ สวยครับ เสร็จจริงๆหลายตัวนะครับ ลูกค้ามาเดินทางมารับเองไปแล้วไปมั่งแล้วนะครับก็เหลือ ที่เตรียมจะแพ็คจะส่งให้นะครับ นี่ครับเป็นพวกปีกแกะลายปีก งานเกต ต่างๆนะครับ สองตัวแรกเป็นปืนถนัดซ้ายนะครับ แล้วก็พวก ที่เหลือเป็นปืนถนัดขวานะครับทั้งหมดเลย มี2ตัวแรกเป็นถนัดซ้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผม กลับอีกฝั่งหนึ่งให้ดูอีกรอบนะครับ สวยครับไม้พยุงดำไม้แบบนี้ยังพอมีนะครับแต่ ตอนนี้ผมปิดรับคิวงานนะครับเพราะ งานคิวค่อนข้างเยอะนะครับผมพยายาม จะให้จบก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ไม่อยากให้ งานคิว ข้ามปีใหม่นะครับข้ามปีไป ผมจะเปิดรับอีกทีก็เดือนมกราเลยครับ ตอนนี้ปิดรับคิวอยู่ครับ ก็คือ ไม่เปิดละ พวกงานพร้อมยิงหรือว่างานพันท้ายอันนี้ผมยังไม่รับนะครับ หรือถ้าใครจะ รอจะสั่งลงคิวไว้หรือจะรอก็ รอแจ้งผมได้นะครับผมก็จะจัดลงคิวให้แต่นานนะครับ เพราะงานคิวตอนนี้เยอะมาก ก็มาครบเลยครับทุกรูปทรงที่ผมทำ กำคอกำคอล่องนิ้ว มือสอด กำคอตัวใหม่ยกยิง มาครบครับ ก็เดี๋ยวผมกลับรูปให้ดูอีกฝั่งนะครับผม ครับผม นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง สวยครับ รางทองเหลืองนี่ จะใส่ได้ลูก4มิล 4.2 4 มิลครึ่งแล้วก็5มิลนะครับใส่ได้นะครับ ยิงได้หมดอยู่ที่ ลูกค้านะครับว่าจะยิงแบบไหนจะใส่ลูกแบบไหนนะครับ รูปแบบงานก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงกำคอคลาสสิก แล้วก็กำคอล่องนิ้วนะครับ มือสอดตัวนี้สวยครับ โดนตาเบลเลอร์เลยครับ แกะครบครับทั้ง checker ลายดอกแล้วก็ checker ที่กระโจมมือนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยครับชุดนี้ โอเคครับผมขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม ถ้าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใดๆก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมเร่งงานอย่างหนักเลยครับเพื่อให้จบ ภายในสิ้นปีนี้ ถ้าสนใจจะสั่งทำก็ โทรมาได้ครับแต่คิวอาจจะนานนะครับนู่นนะครับปกติผมจะปิดรับแล้วนะครับเปิดรับทิ้งก็มกราแต่ถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะรอได้เนี่ย ผมก็จะลงคิวไว้ให้นะครับ โอเคครับผม ฝากกดติดตาม ผมด้วยนะครับ ถ้าผมมีงานอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ลงอยู่เรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็มีผลงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ